TWKP โอเค วันนี้เราจะมาเล่น deck แมลงอีกกันแล้วกำลังเคยกันละ โอเค ผมจะเล่นเป็น deck แมลงเลเวลนะ ไม่รู้มันชื่อว่าอะไรวะ เดี๋ยวผมไปดูชื่อมันแป๊บนึง มันเรียกว่าอะไรนะ deck แป๊บนึงครับเน็ตช้าไปหน่อย อ๋อแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็ท้ออยู่ผมก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ ผ่านพ้นไปให้ได้ทุกอุปสรรค ถึงแม้ ว่า Ultimate Insect Level 5 Ultimate Insect นะ แรงล่าง Ultimate โอเค ถึงแม้ว่าใครจะท้อใครจะเทก็ ขอพูดว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง ชีวิตนะไป เหมือนผมเจอเด็กหัวแดงนะ ผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าแต่ผมก็เล่นกับมัน ชีวิตก็เช่นกันนะ ก็ต้องลองเสี่ยงไปเรื่อยๆไหน ทนได้นิดหน่อยก็ทน ชีวิต ไหนทนไม่ได้ก็เริ่มต้นใหม่แค่นั้นเองครับ ชีวิตมันก็แค่นี้ รู้ตายวันตายพรุ่ง เราก็ไม่รู้แต่ถ้าอยู่ยาวก็ ทำ ชีวิตให้มันดีดีกว่านะ หวังว่า มา level up ฮะ Ultimate Insect เอาจาก deck ดีกว่านะ ลงมาเลย one turn kill เลยไหม โอ้ไม่ได้เป็น3,700 3,700มันยังไม่ตาย3,700มันยังไม่ตายนะกับดักอะไรก็ไม่รู้ นั่นง่ายกูว่าแล้ว เฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โหสเปลนซัมเปโน เด็กยูสื่อนี่ว่า อ้าวหยิบได้รถไป อ้าวเป็นกรรมโอเครถ เฮือ เฮือเฮือเฮือเจ็บหน้าดู เจ็บกระดองใจโอ้ยเจ็บกระดองใจ เอาตัวนี้มา สั่งวบก่อนนี่แน่ ไปเลยฮะ ไปยัง เทิร์นโอ้โห ฟิวชั่นเวนกรรม โอ้โหเวนเอ้ย
That's all I can do this turn.
โอ้โห เกินไป เรียบร้อยอ่ะ โอ้โห my gosh ก็หวังชนะไหมก็ยังไม่หวัง <coughs> จบไวไปไหม ทำใจเธอดูอะ ลงแรงหน่อยดีกว่า เด็กโง่ๆนี่ลงแรงมันจะเป็นยังไงไปดู เด็กไม่แรงมันอาจจะโดนเหยียบย่ำในตอนแรกแต่สักวันมันจะต้องโบยบินได้อย่างแน่นอนนะแล้วก็โดนตบตาย บุ๋ย โอเค เปี้ยงอ๋อชนะแรงขึ้นนะใช้บาเซโตอีกแล้ว โอ้แพงเฟอร์ฟอร์แมน เอาแล้วฮะ เติมหลังวะมา พอเราใส่อินสตรักชั่น นี่แหละคือเด็กพาราไซยังไงล่ะ โอ้บิงโกแมชชีนนะมาในนามบูอายแน่นอน วันนี้เราเจอบูอายอีกแล้ว ก็เหมือนปัญหาที่เข้ามาในชีวิต กูเจอทุกวันเลย มา เอาแล้วใบที่2บูอายใบที่3บูอายเอาบูอายให้มันไปเลยแล้วกันไหนๆก็บูอายแล้วแล้วก็ เวงเอ้ย นายเซ็กซี่ กา เซ็กซี่มอนสเตอร์กา โอ้โห ลงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราเจอปี500เองเวรกรรม โอ้มีเลเวลอัพมา เลดี้บัคใช้เลย อ๋อมีเชนนะ ทดสอบการ์ดเวทกับดักได้เลยนะ โอเคการ์ดหนึ่งในใบนี้ต้องไม่ใช่การ์ดที่เกี่ยวกับการป้องกันนะ หรือเกี่ยวกับการที่เราโจมตีไปไม่เกี่ยวแน่นอน เพราะมันเชน เอ้ยแต่มันก็มีส่วนไม่ได้ดิเพราะถ้าเป็น Magic Controller มันไอ้นี่ไม่ได้ เราไม่มี monster ไงก็ไม่ใช่ฮะ ลงไป Ultimate Insect เวล3นี่แหละเมื่อเราอัญเชิญหรือเปล่า เอาแล้วเผื่อตรงข้ามคิด ว่าทำอะไรกับ monster ที่เราลงไปดีอะ ไงล่ะใครว่าเซเตลคุณเลย คุณจิงเหรอคุณจิงโอ้ยเอฟเฟกต์ไร้ผลปะเนี่ยทำเป็นเล่นไป โอ้ใช้ไปแล้วด้วยฮะ เรียบร้อยฮะ level up ทำงาน โอ้เจ้าช่างไม่รู้อะไรเลยนะ Ultimate Insect น่ะ มันเลเวลนี้เฮือไปเลย Power the Guardian เลเวล5ยังไงล่ะหมอกัดหลอกหนึ่งใบอ่ะ ตีเลยอ่ะ นี่นะ นี่นะ ใครเจอผมก็มาเมนได้นะ นี่แน่ บาซิโตยิงเงินเหรอ โอ้เจ้าคงจะฝันเยอะเกินไปที่เล่นบูอายแล้วคิดจะถึงแรงอย่างง่ายๆนะ จะดับฝันนั่นเองยังไงล่ะไคบ้า
Let's do this.
ว้าว ตัวเล่นบูอายมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่บูอายในตอนนี้น่ะทำลาย Ultimate Insect ของฉันไม่ได้หรอกนะ ไคบ้าคุง เน็ตกูเน็ตกู อย่าเพิ่ง ถึงนายจะมีบูอายแล้วเรียกลงมาได้ก็เถอะ
Not a single card can stand up to
ไอ้น่ะอะไร Ultimate Insect ของฉันไม่ได้หรอกนะ ผมฉันมี Power of the Guardian อยู่อย่างไงล่ะ ตีมาไม่คิดหน้าคิดหลังเลยลองเจ็บเองนะจ๊ะจะบอกให้ เพิ่ม500คุ้งอ่ะ เป็นยังไงนะล่ะไคบะคุง ยอมแพ้ทันนะไคบะคุง หรือว่านายมี Glowing Mirror Force อย่างนั้นเหรอ เอฟเฟกต์ของ Golden Ladybug ทำงานน่ะ เพิ่ม LP ชั้น500ในทุกๆ Standby Phase นะ ไปเลย Resonance Infect อ่ะ Resonance Infect อ่ะตีกันเลยอ่ะตีลำย่อยไปแล้ววันดีจ้าตายไปใครบอกไปก็ครั้ง เป็นยังไงล่ะเด็กแมลงฉันน่ะ ทำนายเจ็บแสบเหมือนกันใช่ไหมล่ะ โอ้120เมตรก็ยังไม่ได้ สะใจจริงๆชนะบูอายเนี่ย ไม่มีเซนโอ้โหอา ก็ยังไม่ได้นะ คนต่อไป ดูที่ต่อไปใครจะเป็นเหยื่อหรือเป็นผู้ล่าของเราในวันนี้ จะเป็นเด็กอะไรฮะเมื่อกี้เหมือนบูอายแบบไม่สมบูรณ์นะแต่บูอายสมบูรณ์นี่เขาจะมีอันติเอ้ยเชี่ย ทางหน้าเหมือนกูเลยหรือเปล่าเฮ้ย นั่นนี่ มันอะไรกัน แมลงอย่างนั้นเหรอ เกินปุยมุย เมื่อเราเจอแมลงแล้วก็ turn นี้ฉันต้องคว้างไว้ก่อนสินะ
The monster.
จบ turn น่ะ
Ready. It's my turn.
เฮ้ย อะไรนายจะมาไหมนายคุณชาโดคุง
Draw.
คุณชาโดหยิบการ์ดนะ
Do.
ออกมาใน deck อะไรเอ่ยถ้ามาแรงแน่ๆเลยมันต้องมาแรงแน่ๆเลยแมลงก็เฮี้ยแล้ว ใบเลขกษัตริย์ป่าเลยเวน
See how you like this. Attack my monster.
แกทำลายความเชื่อของ deck นี้หมดแล้วยังไงล่ะ เวนเอ้ยพลังเยอะขึ้นมือด้วยอ่ะไปไหนดีอ่ะ นี่ละกันนะ ตะขาบอาวุโส
I end. Get ready.
การที่หมอกนี่น่ากลัวมากๆเลยนะ เลเวลดาวนั่นเหรอ เวนจริง โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยครับ
Exactly what I need.
เอาแล้ว
Monster in attack position.
ยังไงต่อ
That won't.
เมจิคอนทราทารา เอาแล้วฮะ
I activate a quick play spell.
โอ้เปลี่ยนแล้วเป็นป้องกันเพื่ออะไรอ่ะ
I set a
โอ้การเขาดีมากเลยเขาใช้ไม่รู้เหมือนกันทำไมเขาใช้อย่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำไมเขาถึงใช้อย่างนี้นะ หมอการหลอกไว้หนึ่งใบแล้วใช้ยังไม่ได้ตอนนี้เอาไว้หลบ skill เฉยๆแค่นั้นเอง เอ็กเคแคนนอนโอ้เหมือนเขาจะเน้นพลังโจมตีเยอะนะรู้สึก แต่เขาพลาดแล้วครับ ผมไม่รู้ฤทธิ์เด็กแมลงของผม ขอโทษทีนะ คุณชาโร่คุณน่ะมันไม่ใช่ผู้ใช้แมลงที่แท้จริงยังไงล่ะ
I
คุณนายอดทนต่อคำเหยียบย่ำไม่ได้ นายถึงจะเป็นอย่างนี้ไง
Set a card face down.
ช้าไปช้าไป เอฟเฟกต์ทำงานนะ มาเลยตะขาบอาวุโสโอเค เอฟเฟกต์รีเจนเนนอินเซตอินเซตทำงาน
Activates.
ถมสุสานหนึ่งใบอะใบนี้ดีไหมใบนี้เมื่ออ๋อควบคุมมันเหรอไม่ได้ไม่ได้อะเอา ใบไร้ประโยชน์ <laughs> ใบไร้ประโยชน์อย่างนี้ เอาอะไรดีอ่ะทุกคน เอาบาลาไซลงสุสานไปฮะ นี่เป็นการถมสุสาน แบบเบสิค ความป้องกันไปหนึ่งใบฮะจากนั้นไปฮะ ตี X H ก่อนเนาะตี X H ก่อนละกันฮะไปยังใบ รายการในเด็กด้วยนะใบนี้ โอ้เมตา เน้นพลังเยอะนะ เด็กเขานี่กล้ามเนื้อแน่นกัน
My turn.
นี่น่าจะเป็น Exceed นะครับผมว่าน่าจะใช่น่าจะ Exceed แน่นอน
Draw.
ถ้ามี4ดาวเยอะอ้าว ป้องกันหนี คืออะไรครับ
I set a
เหมือนเขาเล่นไม่เป็นนะทุกคน ตัวนี้มันถูกตั้งถ้าตั้งรับมันจะทำลายตัวเองทันทีไง
You're such a pest.
เขาจะ ยังไงไม่รู้เว้ย ตั้งโจมตีไปแล้วด้วยอ่ะ
This'll do. I summon a monster.
ไปฮะตีฮะ ลูกหยอดไปก่อนละกัน
Attack my monster.
ลูกหยอดได้ผลด้วยฮะ ตีไปพลังสวน
My monster.
น้ำใจหน่อยนี่แน่ ตีไป2,800นะ
I attack your
เปรี้ยงนะการลงสุสานได้1ใบ ว้าว ผมเด็กมั่วปะเนี่ยถามเจง
Really bugging me.
พลาซ้ายขึ้นมือแล้วครับ นายต้องลด 1,000 เลยนะอย่าลืมคือกัน
Parasite's effect activates. It infects monsters you summon. That won't
อะไรเป็นพวกพลาไซนั่นแหละ
My face down
ฮ่าฮ่า
activates. I activate a quick play spell.
นายมันไม่ใช่ผู้ใช้แมลงที่แท้จริงยังไงล่ะ มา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  ขึ้น silver เลยเว้ย โอ้คู่ต่อสู้ต่อไปต้องโหดน่าดูเลยผมอาจจะแพ้นะ ไป ต่อไปอะ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์เด็กเล่นเยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอเค คนที่สามที่เราจะสู้วันนี้คือใครนะ เมื่อกี้เขานั่นเน้นโอ้บอลเล้ง2 LCBS นะโอ้โห4ตัวมันเด็กของผมเลย TWKP โอ้ เฮ้ย โซระ โซระคุง นายไปอยู่กับมันแล้วอย่างนั้นเหรอ เกินไป ขอใช้ skill อัตโนมัติเลยละกันนะ active skill อะฮะ เฮ้ยบ้านะ เริ่มมาอยู่บนสุดของ deck เลยเหรอ เดี๋ยวหน้ามันหยิบมันลด 1,000 เลยนะ ว้าว โซล่าตัวปลอมอีกแล้วกับดักหน้าน่ากลัวกับดักหน้ากลัวแน่นอนนี่หมอบเนี่ยใช่เลย โอ้ my goodness ผมลงได้ตัวเดียวว่าจังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากนั้นก็ยังยอมโดนตีแล้วจบ turn ไปแค่นั้นเองง่ายๆเลย ชิปหาย Phantom Knight อะไรอ่ะ เพิ่มพลังโจมตี800โอ้กล้ามเนื้อล้วนๆเลยอ่ะ กูสู้ไม่ได้แล้วแค่เพิ่ม27,000เป็นกล้าม 27,000ก็ทำให้คุณแพ้ได้ แต่อย่าลืมผมมี extra deck นะ โอ้ยเยี่ยงลดไป 1,000 นะ
You summon, transforming them into
extra deck ของผมว่ามีอะไรที่เปลืองชีวิตได้มั่งนะ ตัวนี้ถ้าลงไปตัวนี้ไง เออกากาก้าไง ถ้าลงได้นะ โอเคถ้าลงกากาก้าได้ก็มีว่างอยู่ฮะ เชื่อฉลาดอีกต่างหากไอเวน
Pinch Hopper's effect activate!
ไปเลยอ่ะ
Exactly what I need.
อินเซคโครินอันติเมต จังไหนล่ะ เป็นจังไหนล่ะ มาฮะ คุณจะมาไหมไหน เอฟเฟกต์ที่อะไรวะ
My
อ๋อ วางโทเค็นไว้ โอเค
It's draw!
ลดครึ่งหนึ่งได้นี่ว่า แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเราถมสุสาน เอาถมสุสานไปก่อนแล้วกันเนาะ ไป ถมสุสานไปก่อนนะ เอาพื้นที่ถมสุสานออกนะเกม อัญเชิญแบบพิเศษ มาเลย ตะขาบจิ๋ว
A monster.
จากนั้นสังเวยฮะ ลงแบบปกติ ลงมาเลย Ultimate Insect ค่ะ
Tribute summon.
ตีลูเซอร์ดราก้อนไปก่อนเลยฮะ
It's feeding time. My monster attacks.
ดื้อนัก นี่ไง
My monster's effect activates.
คืออะไรต้องสังเวยเหรอ โอ้โห my god ไปนี้ไปละกันฮะ ตัวนี้มันเพิ่มเลเวลได้เรื่อยๆอยู่แล้วอ่ะ นี่ฮะ
It's feeding time.
โอ้ยยังอ่ะ เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหมล่ะ เอฟเฟกต์ครับ เรียกไข่ออกมา ป้องกันหนึ่งตัว จบ turn นี่แหละเด็กแมลงละ ไงนายจะทำไง โซราตัวปลอม นายมันไม่ใช่ตุ๊กตาหมีที่แท้จริงยังไงล่ะ นายจึงต้องแพ้ฉันน่ะ แล้ว <laughs> มันยังไม่จบหรอกนะ เพื่อนของฉัน ขอเชิญ จังซิงโครนลงมาเตรียมพร้อมโจมตี จากอย่าบอกนะว่า ซิงโครโชคังอย่างนั้นเหรอ มาแล้วฮะ แบ็คโรสตาดากัน บ้านะล้างสนามนี่นั่นเหรอ ฮะ นานี่
Get ready.
เด็กแมลงของฉันน่ะ ไม่เป็นผลหรอกนะ นายน่ะพลาดแล้วล่ะ มาเลยอะเลเวล7คุงอ่ะ เมอร์ตินเซ็กเลเวล7ดาว ฮ่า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  ถ้าปิดฉากสวยๆก็ต้องลงตัวนี้เลยอะ ฉันขอใช้ไม้ตายของฉันละกัน number 28 ไททานิกมอดนะ
Summon a monster!
ปริง เป็นยังไงล่ะ ยังไม่จบหรอกนะพาราไซออกนอกเกมมาลงมาตะขัดจิ๋วอีกตัว
Exactly
เราประกันชัยชนะไปเลยละกัน number 28 ไททานิกมอโจมตีโดยตรง
I hope you're not allergic.
รับไปซะ เกสรพิษ
I attack your life
โอ้โหชื่อโคตร
directly.
นี่นะ ขอบคุณมากที่มาเล่นด้วยกันนะไปแล้วฮะ เด็กเขาก็น่ากลัวแต่แบ็คกระโดดอย่างคุณน่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฟิงโอ้ขึ้น silver แล้วในวันนี้เลยเด็กแมลงที่ไม่คิดว่าจะขึ้นได้นะ เอ้ผมเจอสายอ่อนไงยังไม่แข็งเท่าไหร่ก็โชคดีไปฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้จบไปด้วยแมลงเงาะๆเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย